เหลอสวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาบอกถึงที่มาร์กปากนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จะมาบอกวิธีใช้นะ ก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็แกะสีที่มาร์กออกมานะ แล้วก็ดึงมันออกมา มาร์กอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ แต่ถ้าใครอยากปากชมพูก็มาร์กทุกวันได้นะคะ ส่วนที่ใช้ก็มาดูกันค่ะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนเจลนะคะ แป๊บนึงนะ มาทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ของมีจำนวนจำกัดนะคะ แค่นี้เอง ราคาอยู่ที่ 89 บาทนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็รีบๆหน่อยนะ เพราะว่ามีของไม่เยอะนะ อย่าลืมปากชมพู ใช้ก่อนนอนนะคะ เรียบเนียนเต่งตึง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย